สวัสดีค่ะเด็กๆและผู้ปกครองทุกท่านกลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะกับคุณครูเจยูคุณครูชื่อนางสาวอนจีรังสัมันประจําชั้นปฐมวัยสองทับสองศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านในเมืองวันนี้คุณครูเจยูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้หน่วยที่29เเรื่องโลกสวยด้วยมือเราเด็กๆพร้อมที่จะไปเรียนรู้กันหรือยังคะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปชมไปฟังกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะสัปดาห์นี้เรามาเรียนหน่วยโลกสวยด้วยมือเราถ้าพร้อมแล้วไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะเรื่องแรกเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของความหมายและประเภทของสิ่งแวดล้อมกันค่ะความหมายและประเภทของสิ่งแวดล้อมสิ่งแวดล้อม คือสิ่งต่างๆที่อยู่รอบๆตัวเราเป็นปัจจัยพื้นฐานสำคัญของการดำรงชีวิตของมนุษย์และสิ่งมีชีวิตทั้งหลายมีอิทธิพลต่อพฤติกรรมการดำเนินชีวิตของมนุษย์ที่อาศัยอยู่ในภูมิภาคต่างๆมีทั้งสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นค่ะประเภทของสิ่งแวดล้อมได้แก่ สิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเช่นป่าภูเขาแม่น้ำลำธารทะเลสัตว์ปลาเป็นต้นค่ะและสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นเช่นบ้านรถยนต์โทรศัพท์มือถือของเล่นเด็กเป็นต้นค่ะ ต่อมาเรามาเรียนรู้ในเรื่องของการดูแลสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติการดูแลสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติได้แก่ไม่ตัดต้นไม้ไม่ทำลายที่อยู่อาศัยของสัตว์ปลูกต้นไม้ทดแทนเพื่อคืนสู่ธรรมชาติไม่เผาป่าหรือไม่ทำให้เกิดหมอกควัน ไม่ทิ้งขยะลงในแม่น้ำลำคลองเป็นต้นค่ะต่อมาเรามาเรียนรู้ในเรื่องของการดูแลสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นกันค่ะการดูแลสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นเช่นไม่ทำลายไม่โยนสิ่งของและไม่วางของเกะกะค่ะบำรุงรักษา เก็ดทำความสะอาดสิ่งของอย่างสม่ำเสมอเท่านี้สิ่งของต่างๆก็จะมีอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้นค่ะต่อมาเรามาเรียนรู้ในเรื่องของความแตกต่างของสิ่งแวดล้อมกันค่ะความแตกต่างของสิ่งแวดล้อมได้แก่สิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นทางธรรมชาติคือสิ่งมีชีวิตเช่นคนสัตว์ ซึ่งมีชีวิตสามารถเคลื่อนที่ได้ค่ะและสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นคือสิ่งไม่มีชีวิตเช่นโต๊ะ e, เก้าอี้เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆเป็นสิ่งไม่มีชีวิตค่ะและไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ต่อมาเรามาเรียนรู้ในเรื่องของประโยชน์และโทษของสิ่งแวดล้อมกันค่ะ ประโยชน์ของสิ่งแวดล้อมได้แก่เป็นที่อยู่อาศัยของคนและสัตว์ให้ออกซิเจนกับสิ่งมีชีวิตต่างๆเป็นต้นค่ะต่อมาคือโทษของสิ่งแวดล้อมได้แก่หน้าฝนเมื่อฝนตกเยอะอาจทำให้น้ำท่วมได้และเมื่อลมแรงก็จะมีกิ่งไม้หรือต้นไม้หักทับบ้านคนได้ค่ะ และในหน้าร้อนอาจทําให้เกิดภัยแรงได้ค่ะไหนบ้างคะเด็กๆดได,ด้ชมไปแล้วใช่ไหมคะว่าสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมีอะไรบ้างคะมีบ้านมีรถและสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติก็คือน้ํำตกต้นไม้นั่นเองค่ะสําสหรับวันนี้นะคะคุณครูจะอยู่ต้องลาเด็กๆไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสําหรับวันนี้สวัสดีคะ่ะบ๊ายบาย